มาดีกว่า สู้ตั้งแต่ต้นเดือนถึงวันนี้ที่ตัดมากี่คลิปละ
สิบหกคลิปค่ะ
เท่าไหร่นะ
สิบหกคลิป
สิบหกคลิป อืมเหลือเวลาอีก มา เพื่อนพี่หมวยโทรมาแป๊บหนึ่งนะด่ามันก่อน ฮัลโหลเต๋า เต๋าว่า มึงเอาตรงกูไลฟ์สดอะ เดี๋ยวโทรไปเดี๋ยวโทรไป จ้ะ เพื่อนโทรมาถาม มึงมึงคุยกันได้ใช่ไหมคุยได้หรือเปล่ามึงมึงคุยกับกูได้เปล่ามึงกูไลฟ์สดอยู่ เพื่อนพี่หมวยเองนะฮะ สวัสดีทั้งห้าคนดูนะคะเดี๋ยวขอเข้าไปกดไลค์กดแชร์ สักครู่
อ่ะโอเคนะครับ เข้ามาช่วยพี่หมวยแป๊บหนึ่งนะครับช่วงนี้วันนี้บรรยากาศก็ลูกค้าล้น นะลูกค้าเต็มเลย ลูกค้ามีเยอะกว่าสตาฟ
งงเหมือนกัน
<laughs> ให้ทำยังไงนะครับ เซลล์หนึ่งคนลูกค้าสามท่านนะฮะก็ช่วงนี้อย่างที่บอกเนาะก็จะสิ้นปีแล้วหลายๆคนที่กำลังมองหารถยนต์ อยากจะออกรถยนต์ พร้อมรับเงื่อนไขดีๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดอกเบี้ยโปรโมชั่นต่างๆนะครับผมเข้ามาคุยกันได้เลยนะครับ สวัสดีครับพี่ธีรเกียรตินะครับผมชอบมากเลยลูกค้าเข้าใจคอนเซปต์ร้านเรามากเลย
เย
เราพูดทุกครั้งในไลฟ์สดว่าที่นี่เน้นอย่างเดียวครับ
้
เน้นออกรถง่ายนะลูกค้าเมื่อกี้ขับรถมาจากเชียงรายเลยนะพี่หมวย
กลับ
ตั้งใจมาดูเบนซ์นะครับบอกว่าพี่บอกสามีว่าไม่ต้องไปดูที่ไหนหรอกเพราะที่เนี่ยเขาเน้นเลยออกรถง่ายเออจริง
ออกง่าย
ๆนะครับ มาไกลมาถึงปุ๊บเซ็นปุ๊บได้เรื่องเลย รู้เลยว่าซื้อได้หรือไม่ได้นะครับ ผมเราบอกให้ตรงนี้เลยนะครับ ถ้าไม่ได้เราก็มีทางช่วยอีกนะครับแต่เอิญลูกค้าด้วยเครดิตต่างๆได้นะครับก็
ถูกต้อง เครดิตดีอยู่แล้ว
พรุ่งนี้รับรถ
คันไหน
เอกสารครบอะเบนซ์ตัว E สองร้อยอะ
เอาพรุ่งนี้เลยเหรอ
พรุ่งนี้รับรถเลย
พี่ฟ้าเบนซ์จะออกรถพรุ่งนี้เลยเหรอ
เดี๋ยวก่อน แต่ว่าพี่บอกลูกค้าว่าเดี๋ยวขอ
ตกใจ
ขอให้เราอะไปทำเรื่องทะเบียนก่อนเพราะว่าพี่เขาอยากได้เลข
ไวมาก
มันใช้เวลาแต่อนุมัติสามชั่วโมง เพราะเมื่อกี้ส่งเอกสารให้ลูกค้าหมดแล้วนะครับผม
ครับผม
เนี่ยฮะ รู้จักไหมครับคำว่าเจ๊กตื่นไฟ <laughs> ตีตนไปก่อนไข้นะฮะ มีหมดเลยที่พี่หมวยนะครับผม ไปสครบเลยนะฮะ อ่ะ วันนี้เราตั้งใจมาไลฟ์เป็น Honda Civic หรือเปล่าพี่หมวย
Civic ค่ะ
ขบวนเลยนะ ยกขบวนมาเลย
เพราะว่าเพราะว่าเมื่อวันอาทิตย์เคยสัญญากับ กับกับแฟนเพจไปแล้วนะคะว่า
ฟ้า ฟ้า
วันอาทิตย์เนี่ยเราจะนำ Honda Civic เอฟ ซี ที่อยู่ในร้านทุกคันนะคะมาไลฟ์ให้ลูกค้านะวันนี้ก็คือน้องอยู่กันครบถ้วนเลยนะคะทั้งห้าคัน
อือฮึ คือใน ห้า คันเนี่ยมีเกือบทุกสเปคเลยนะ
ใช่
มีทั้ง อาร์ เอส Turbo มีตั้ง Turbo แต่ที่ยังไม่ใช่ อาร์ เอส นะฮะ ก็จะมีมีครบหมดเลยนะครับเอฟซีอี
มีเอฟซีอี แอล
แอล อ่าฮะ เลขสวยนะเนี่ย ขึ้นต้นเลขแปดหมดเลยเหรอ
สวยนะคะลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะลองเข้ามาสอบถามนะคะเรื่องสินเชื่อได้เลยเนาะแล้วก็ราคาของตัว Honda Civic นะคะราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่เลขหกนะคะแล้วก็ไปที่เลขเจ็ดนะถ้าเป็นตัว อาร์ เอส นะคะจะอยู่ที่ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน ทั้งสองคัน ก็คือจะเป็นคันนี้ค่ะสองคันสองคันนี้นะคะน้องจะเป็นตัว อาร์ เอส นะจะเป็นมีสีขาวเนาะแล้วก็สีน้ำเงินนั่นเองนะคะ Honda Civic เนี่ยเรารู้กันอยู่แล้วนะว่าเขาเป็นรถยอดนิยม รถในตำนาน เอาไงดีอะ เป็นรถที่แบบเอ้ยมันอยู่ยงคงกระพันนะคะแล้วก็อยู่ตลอดกาลคุณธิดารัตน์นะคะคุณธิดารัตน์ไม่ต้องมานั่งมาแอบดูไลฟ์สดนะไอตัวป่วนโทรมาเมื่อกี้เนี่ย รู้อยู่ว่าฉันมันถึงเวลาฉันต้องไลฟ์สด โทรเข้ามา มึงมึง ทำอะไรอยู่อะคุยได้เปล่าไม่ได้เพื่อนไม่ได้อะไรเพื่อนไลฟ์สดอยู่ไม่ได้เพื่อนรอไปก่อนนะขอครึ่งเวลานะครึ่งชั่วโมงนะคุณเพื่อนนะเดี๋ยวโทรไปนะคุณไอรีนบอกว่าสวยสวยค่ะสวยทุกคันนะแล้วก็ทั้งห้าคันนี้นะคะเป็น New In มาใหม่ลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะอยากบอก อยากมีรถขับก่อนสิ้นปีเอาอย่างนี้ดีกว่า วันนี้มาคอนเทนต์อยากมีรถขับก่อนสิ้นปีให้มาที่ชาลีคานะคะเพราะบอกเลยว่าที่นี่เราออกรถง่ายคุยง่ายพูดง่ายเรื่องการทำสินเชื่อก็ง่าย แค่พี่บอกมาให้หมดนะคะอาชีพอะไรเคยติดนั่นทำนี่มีเครดิตไหมมีเครดิตไหมบอกมาให้หมดบอกมาให้ครบบอกมาให้จบม้วนเดียว แล้วเราทำให้พี่ผ่านแบบม้วนเดียวจบนะไม่พูดมากนะที่ชาลีคานะเมื่อกี้ได้รีวิวนะคะจากลูกค้าเบนซ์เมื่อกี้แล้วนะคะว่าเออออกง่ายจริงว่ะชาลีคาไม่ง่ายจริง ไม่ได้เอาเอกสารอะไรมาเอาแต่บัตรประชาชนมาใบเดียว รู้เรื่องเลยนะคะ ไม่มีปัญหาลองมาได้ขอบัตรประชาชนหนึ่งใบแล้วเดินเข้ามาที่ชาลีคาชอบคันไหนชี้มานะคะเดี๋ยวทำให้ผ่านไม่ต้องกลัวนะอ่ะมาเดี๋ยวขออนุญาตนะคะรีวิวแบบสั้นๆง่ายๆแล้วกันนะสำหรับแต่ละคันพี่หมวยก็จะบอกชื่อรุ่น ย่อยนะคะว่าน้องเป็นตัวไหน เอฟ ซี อี แอล หรือว่า อาร์ เอส Turbo นะคะหรือว่าจะเป็นปีไหนราคาค่างวดเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวพี่หมวยนะคะจะอธิบายเป็นแบบคันแต่ละคันไปนะแต่ว่าอาจจะไม่ได้ใช้เวลาอยู่กับน้องแต่ละคันนานนะเพราะว่าวันนี้ มีห้าคันพี่ถึงแม้ว่าหมวยจะไลฟ์คันละสิบนาทีหนูบอกเลยว่าห้าคันก็ต้องห้าสิบนาทีเกินต้นเรื่องไลฟ์สดอีกสิบนาทีเป็นหนึ่งชั่วโมงพอดีนะคะไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะวันนี้นะอ่ะมา เอฟ ซี นะคะบอกเลยนะว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งโฉมหนึ่งเป็นอีกเจนหนึ่งที่พี่หมวยดูแล้วพี่หมวยรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมฉันชอบโฉมนี้ฉันชอบตัวเจนนี้นะคะก็คือเจนปีสองพันสิบ สิบหก ป่ะ ปี ห้าเก้า นะฮะ แล้วบอกเลยว่าตัวโฉมที่มันเป็นตัวโฉมตัวใหม่อ่ะคุณลูกค้า ตัวที่มันเป็นตัวโฉมตัวใหม่ตัวล่าสุดตัวเนี้ยนะฮะ ตัวที่เพิ่งเปิดเปิดตัวมา ยังไม่ค่อยถูกใจพี่เหมยเท่าไหร่นะ พี่เหมยรู้สึกว่าพี่เหมยชอบตัว เอฟ ซี มากกว่า ดูมันเรียลกว่า ดูมันจริงกว่านะคะอ่ะสำหรับ Honda Civic ที่อยู่ในร้านนะคะ พี่ไอรินถามว่าอายุ ยี่สิบ เนี่ยออกได้ไหม ครบ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ออกได้ค่ะ มา ไม่กล้าฝึกฝากฝากเบอร์ในไลฟ์สดนะคะ ฝากเบอร์ในแชทแชทแชทเพจได้เลย ทักเพจมาได้เลยฝากเบอร์มาเลยนะคะ เดี๋ยวเซลล์พี่ฟ้าใสนะคะ โทรหาให้คำปรึกษาเรื่องการทำสินเชื่อนะ อายุ ยี่สิบ ปีออกรถได้ นี่เคยทำรีวิวมาแล้ว ถ้าจำไม่ผิดนะ เซลล์พี่ปอนน่ะ ลูกค้าอายุ ยี่สิบ ปี เพิ่งทำงาน นะคะ มีคนลงไปได้ มีพ่อแม่คนในครอบครัวค้ำออกเลยจบออกรถได้นะคะ ไม่มีปัญหา ไม่ว่า จะรับเงินเดือนเป็นเงินสด หรือว่ารับรับเงินเดือนผ่านสินเชื่อออกได้ค่ะนะ ไม่ต้องห่วงเลยนะอ่ะเดี๋ยวพี่หมวยขออนุญาตนะคะ เริ่มรีวิวจากคันแรกเลยแล้วกันนะคะ ตัวนี้จะเป็น Honda Civic เอฟ ซี นะคะ คันนี้เป็นตัว อี แอล นะคะ เป็นตัวท็อปของเครื่อง หนึ่งจุดแปด นะ เครื่อง หนึ่งจุดแปด เนี่ยเขาจะมีตัว E กับตัว อี แอล ถูกต้องไหมนะคะ ตัว E เนี่ยคือตัวเริ่มต้นสำหรับตัว Honda Civic เอฟ ซี เลยนะคะ แต่นี่คือตัวท็อปของเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ค่ะ น้องจะเป็น Honda Civic เอฟ ซี แอล คันนี้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ พี่หมวยตั้งราคาไว้เพียงแค่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ย้ำอีกที หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ค่างวด หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คันนี้เนี่ยจะพิเศษกว่าทุกคันนิดนึงนะ เพราะว่า เจ้าของเดิมมีการติดแต่งสเกิร์ตรอบคันมาค่ะ ลูกค้าขาหนีด้วยเลย เจ้าของเดิมนะคะ มีการติดติดสเกิร์ตรอบคันมาให้คุณลูกค้านั่นเองเนาะ คันนี้เป็นป้ายทะเบียนเชียงใหม่นะคะ รถบ้านมือเดียวเชียงใหม่อะลูกค้าลองมาดูด้านข้างนะคะ นี่คือลวดลายสำหรับน้อง Honda Civic เอฟ ซี ซึ่งลวดลายล้อแม็กของเขานะคะ ก็จะเหมือนกันกับตัว อาร์ เอส เหมือนกันไม่ได้มีความแตกต่างกันเลย นอกจากว่าเป็นตัว เอฟ เค นะ ถ้า เอฟ เค เนี่ยจะมีการเปลี่ยนแตกต่างกันออกไปนั่นเองนะคะ คันนี้เมื่อเช้ามีลูกค้ามาดูแล้วก็บอกว่า เอ้ยน้องทำไมพี่รู้สึกว่าคันนี้มันดูเหมือนเตี้ยๆ เหมือนคันมันเตี้ย คันเนี้ยไปโหลดมาไหม คันนี้บอกก่อนนะคะว่ารถไม่ได้โหลด แต่ว่าเจ้าของเดิมอะค่ะเขาใส่สเกิร์ตรอบคันมานะ มันก็เลยดูเหมือนว่าเฮ้ยมันแบบ มันมันดูเหมือนมันตัวตัวน้องมันเตี้ย แต่จริงๆน้องไม่ได้ไม่ได้เตี้ยขนาดนั้นนะคะ คันนี้ย้ำอีกทีนะ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน จัดเต็มฟรีดาวน์ค่างวด หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ไม่เกินนี้นะคะอ่ะภายใน นี่ สวยค่ะน้องเป็นเบาะหนังนะ ทุกอย่างนะคะสำหรับน้องคันนี้ฟังชงฟังก์ชันต่างๆ รถสวยครบจบอยู่แล้วนั่นเองนะสำหรับน้อง Honda Civic เอฟ ซี คันนี้นะคะภายในก็จะเป็นเบาะหนังสีดำแน่นอนค่ะ ตัวรถมันเป็น โทนสีแบบ มืด เพราะฉะนั้นภายในเนี่ยเขาก็จะเน้นเป็นโทนสว่างนะคะจะมีการสลับปรับเปลี่ยนกันไปนั่นเองเนาะเบาะหนังสวยครบเลยคันนี้ถ้าจำไม่ผิดเลขไมล์อยู่แค่เพียงแค่แค่แบบ แสนกับสามหมื่นโลไอ้สามพันโล คันนี้ไม่ไม่เยอะค่ะแสนกับ สามพัน โลเท่านั้นนะคะสวยกริบนะอายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ออกรถได้ไม่ว่าลูกค้าจะทำอาชีพอะไรนะรับเงินเดือนเป็นเงินสดนะคะรับเงินเดือนผ่านธนาคารเจ้าของธุรกิจออกรถได้ไหมออกได้มาเลยนะคะขอบัตรประชาชนใบเดียวเดี๋ยวพี่หมวยช่วยดูให้เรื่องการทำสินเชื่อไม่ยากนะคะอ่ะมา คันนี้เปลี่ยนยางใหม่สี่เส้นให้แล้วนะคะลูกค้าดอกยาดอกยงดอกยางสภาพทุกอย่างอยู่เดิมอยู่ครบเลยเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่หมวยไปเปิดให้แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวให้ดูอ่าช่องที่เก็บโครงเก็บของนะคะช่องสัมภาระต่างๆแล้วกันเนาะ นี่นะคะด้านหลัง เดี๋ยวดูความสะอาดนะคะความ เรียกไงดีอะความสวยงามของน้อง Civic คันนี้แล้วกันแต่พี่หมวยจะไม่ไลฟ์แต่ละคันนานนะเพราะว่า เดี๋ยวมันใช้เวลานานเกินนะคะอ่ะด้านหลังลูกค้าลองดูได้เลยนะคะก็จะมีที่เก็บคงเก็บของสัมภาระ รถของเรามีการล้างชงทำความสะอาดนะคะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันคงน้ำมันเครื่องเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นลูกค้านะคะท่านไหนที่ออกรถกับชาลีคาไปไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะรถเดิมสวยกริบอยู่แล้วนั่นเองเนาะอ่ะดูได้เลยฮะ นี่ ยางอะไหล่สำรองนะคะ น้องเป็นยางอะไหล่สำรองเนาะตัวอ่างสำรองด้านล่างเห็นได้เลยนะคะว่ารถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำตกน้ำพี่มอลวิวดูอยู่หรือนี่ ใช่ไหมพี่มอลวิวหนูเห็นนะพี่ไม่เม้นไม่ไม่เม้นมาแต่ว่ามันขึ้นโชว์นะว่าพี่คุณพี่ดูไลฟ์สดหนูอยู่นะอ่ะ สนใจคันไหนอีกพี่ สนใจคันไหนอีก เพิ่งออกไปสนใจแล้วเหรอนะคะมาไปดูข้างในค่ะไปดูเลขมงเลขไมล์ไปดูแบบพวกออปชันฟังก์ชันเดี๋ยวสตาร์ให้ดูสักครู่หนึ่งนะคะ กุญแจน้องจะเป็น กุญแจ Push Start Smart Key นะคะหรือว่ากุญแจ keyless นั่นเองเนาะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตกดสตาร์นิดนึงนะจ๊ะ นี่ เดี๋ยวให้ดูหน้าจอดิจิตอลของน้องเขาเนาะหรือว่าดูหน้าหน้าจอ ของผู้ขับนะคะนั่นไลฟ์สดแต่เช้าปกติห้าโมงครึ่งจริงพี่วันนี้เหมือนไม่ขี้เกียจค่ะปกติจะ late นะแบบ อุ๊ยทำนั่นอุ๊ยทำนี่อุ๊ยเดี๋ยวไปเดี๋ยวค่อยไลฟ์นะแต่วันนี้วันนี้เอาจริงไม่ไม่มีอะไรมากจะไปกินข้าวแต่ร้านร้านปิดไวร้านปิดสองทุ่มก็เลยต้องรีบ อันนี้จริงๆเลยจริงๆนะคะอ่ะลูกค้าด้วยเลยเห็นไหมคันนี้เลขไมล์แค่แสนกับ สามพัน โลปี หกสิบ นะคะใช้งานมาสี่ปีตกปีแล้ว สองหมื่นห้าพัน โลก็ไม่เยอะแล้วนะโอเคเนาะพวงมาลัย multifunction นะคะน้องมี Cruise Control Auto ถ้าเป็นตัว E ธรรมดามีแต่พวงมาลัย multifunction นะคะ Cruise Control Auto จะไม่มีมาให้เนาะแล้วก็หน้าจอแบบนี้นะคะหน้าจอแบบ touch screen หน้าจอขนาดใหญ่นะจะไม่มีให้เช่นกันแต่ว่าถ้าเป็นตัว อี แอล อะค่ะติดมาครบแจะเอ่อ แอร์ Auto นะคะเกียร์ออโต้ด้วยเนาะเบรกมือเป็นระบบไฟฟ้านี่ สวยค่ะแนะนำละกันลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหาสนใจอยากได้อยู่นะคะไม่อยากไปออกห้างป้ายแดงเพราะว่าต้องใช้เงินดาวเยอะนะคะต้องรอรถนานนั่นนู่นนี่ลองมาที่ชาลีคาดูนะคะ เจ็ดแสน คันนี้นะปีหกสิบนะคะ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทจัดเต็มฟรีดาวน์ค่างวด หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะไม่เกินนี้เลยสำหรับน้อง Honda Civic เอฟ ซี นะคะเดี๋ยวขอปิดมาผิดแล้วก็หาที่ปิดไม่เจอนะอ่ะปะตามนี้นะคะเราไปดูอีกคันซึ่ง ขอไล่เรียงแบบ เอฟ ซี ให้ครบก่อนแล้วกันนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมาไลฟ์สดสำหรับมารีวิวแล้วกันเนาะมารีวิวตัวที่เป็น อาร์ เอส ให้แล้วกันนะคะอ่ะ คันนี้นะย้ำอีกทีปีหกสิบสีขาวนะปีหกสิบเป็นตัว เอฟ ซี อี แอล ธรรมดานะคะ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน จัดเต็มฟรีดาวน์ค่างวด หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ไม่เกินนี้นะอ่ะขออนุญาตนะคะมาที่ เอฟ ซี อีกคันหนึ่ง อี แอล นะคะตัวนี้ก็สวยค่ะน้องเป็นปีหกหนึ่งขออนุญาตดูนิดนึงนะว่า คันนี้ปีอะไรกันแน่แล้วก็เท่าไหร่นะคะพี่หมวยกลัวพูดผิดเนาะตัวนี้นะคะก็จะเป็นปีหกหนึ่งเหมือนกันอายุนี้ปีหกหนึ่งเลยนะปีใหม่ ราคาแค่ หกแสนแปดหมื่นห้าพัน จัดเต็มฟรีดาวน์ค่างวด หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะคะลูกค้าท่านไหนที่ไม่ซีเรียส เรื่องสีนะคะบอกหรือว่าฉันชอบใช้สีบรอนซ์อยู่แล้วนะมันมันเป็นสีดีสำหรับฉันนะ Civic เอฟ ซี อี แอล ตัวนี้นะคะเป็นสีบรอนซ์แล้วก็เจ้าของเดิมลูกค้าสังเกตเถอะว่าไอตัวตัวกระจังหน้าตัวนี้นะคะจริงๆแล้วเขาต้องเป็นสีเงินแต่เจ้าของเดิมมีการแกะเปลี่ยนมาใหม่นะคะแล้วก็ให้เป็นสีดำมันก็ดูดุดันดูสวยดูหล่อขึ้นเนาะตัวนี้นะคะเดิมๆรถไม่มีการเปลี่ยนล้อมงล้อแม็กต่างๆนะสภาพสวยอยู่แล้วนะคะคันนี้ปีหกหนึ่งค่ะพี่กี้ตั้งขายไว้เพียงแค่ หกแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะจัดเต็มฟรีดาวน์ค่างวด หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะฝากไว้ด้วยแล้วกันเนาะอ่ะดูด้านในได้เลยค่ะมันก็คล้ายๆเมื่อกี้พี่ไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันเลยนะตระกูล Civic เรารู้กันอยู่แล้วนะคะมันเป็นรถแบบไซส์ค่อนข้างใหญ่ เป็นเก๋ง น้องเป็นเก๋งที่แบบไซส์ค่อนข้างใหญ่ ทำนะ ได้กลิ่นหอมๆอะไรไหม อ๋อกลิ่นจากข้างในรถเหรอมันโผ ขอดมนี้กลิ่นมันพุ่งมาถึงข้างนอกเลยเหรอ เออว่ะ เออว่ะ เขาใส่อะไรอะเจ้าของเก่าใส่อะไรอะหอมมาก หอมแบบพี่หมวยยืนไลฟ์สดด้านนอกแล้วคือแบบ เฮ้ยกลิ่นอะไรอะ หอมจริง อยากรู้ว่าหอมยังไงลูกค้าต้องเข้ามาทดลองขับ มาดมเองเออไม่มีอะไรมาหลอกล่อละเอานี่แหละมาหลอกล่อลูกค้านะคะอาสีบอลคันนี้นะคะแล้วก็คันนี้สวยมากสภาพกริบบอกได้เลยนะอ่ะ ฟังก์ชันภายในนะคะเหมือนกันกับตัวสีขาวเมื่อกี้แหละไม่พูดมากเนาะเป็นตัว เอฟ ซี เฉยๆนะคะไม่ใช่ อาร์ เอส นะ พวงมาลัย multifunction cruise auto นะคะหน้าจงหน้าจอทุกอย่างก็คือสภาพเดิมสภาพครบท่านไหนที่ไม่ซีเรียสเรื่องสีแต่อยากได้ปีใหม่ๆแนะนำค่ะว่าคันนี้เลยนะ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะโปรโมชั่นเรามีอยู่แล้วสำหรับเดือนธันวาคมนี้นะคะลูกค้าจอง หนึ่งพัน รับฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งลูกค้าจอง สองพัน นะคะส่วนลดเงินสด สองหมื่น ก็คือลดกับรถที่ร้านได้เลยหรือจะเอาเงินกลับบ้าน สองหมื่น ก็ได้แล้วแต่นะคะส่วนลดที่สามลูกค้าจอง สามพัน จ่ายค่างวดอีกทีคือ เดือนอ่าอ่าไม่สงกรานต์หรือว่าเมษานะคะขับฟรีไปเลยสามเดือนยาวไปยาวไปรู้เรื่องนะ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะปีหกหนึ่งแท้แน่นอนฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะสำหรับคันนี้นะ Civic เอฟ ซี อี แอล นะคะอ่ะมาเจออีกคันน้องเป็นสีดำนี่ ไม่รู้แหละใครไม่ถูกโฉลกคันนงคันไหนไม่รู้แหละนะคะบอกเลยว่าจัดมาให้ จัดมาให้ทุกสีนี่ใครยังไม่มีสีแดงนะ ยังไม่มีสีแดงเดี๋ยวต้องไปตามหาล่าสีแดงมาก่อนนะคะตัวนี้ก็เป็น Honda Civic เอฟ ซี นะคะ อี แอล คันนี้น้องเป็นปีห้าเก้านะเลขไมล์ไม่เยอะนะคะสำหรับตัวนี้เป็นปีห้าเก้าคันนี้พี่กี้ตั้งขายเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะขอดู หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทค่ะเป็นปีห้าเก้าเนาะสวยเดิมอยู่แล้วนะคะสำหรับรถคันนี้เนาะอ่ะดูลองมองดูแม็กดูยงดูยางนะคะคันนี้เนาะสวยค่ะ ไม่รู้จะพูดอะไรน้องดีอยู่แล้วนะสำหรับ Honda Civic เอฟ ซี อี แอล นะยิ่งมาเป็นสีดำนะคะยิ่งเอาไปแต่งแล้วก็ดูสวยขึ้นดูดุดันขึ้นและแล้วก็ Civic ตัวรุ่นนี้นะคะตัวโฉม เอฟ ซี คันนี้นะคะพี่หมวยเห็นว่าวัยรุ่นนี้คือแบบออกไปแล้วไปเปลี่ยนล้อแม็ก ไม่รู้ว่าแต่งแล้วสวยอะเอางี้แล้วกันนะสำหรับ Civic เอฟ ซี นะป้าเดี๋ยวไปดูข้างในกันครับผม คันนี้รู้สึกว่าไมล์น้อยนะ คันนี้ไอ้สีดำนี้รู้สึกว่าไมล์น้อยนะคะป่านเดี๋ยวเปิดให้ดู ภายในนะคะคันนี้เนี่ยด้วยความที่ว่า น้องภายนอกเป็นสีดำแล้วนะคะภายในเขาก็จะต่อเป็นสีแบบสีเป็นเบรดสีครีมครีมนะอ่ะเดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดูนิดนึงนะฮะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่นอุ้ยไมล์น้อยมากคุณลูกค้าเป็นลม ไมล์น้อยมาก เจ็ดหมื่นโลเจ็ดหมื่นโลไมล์น้อยจริงนะคะเห็นไหมหน้าจงหน้าจอเชื่อมต่อบลูทูธบลูทูธนะคะได้ทุกได้ทุกอย่างหมดเลยเนาะ รถสวยอยู่แล้วนะสำหรับ Honda Civic เอฟ ซี นะจะไม่รีวิวมากนะคะคือท่านไหนที่กำลังมองหา Civic เอฟ ซี ไม่ว่าจะเป็นตัว อาร์ เอส หรือว่า เอฟ ซี ปกตินะคะให้มาเลยนะไลน์นี้โดนใจแน่นอนนะคะเบาะก็จะเป็นเบาะหนังสีเบจเนาะสีครีมนะคะฝากไว้ด้วยแล้วกันเนาะ เจ็ จ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะจัดเต็มฟรีดาวน์นะคันนี้มีจัดเต็มฟรีดาวน์นะคะค่างวดอยู่ที่เดือนละแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน อีกเช่นกันเออ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน อีกเช่นกันนะคะฝากไว้ด้วยแล้วกันเนาะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหานะคะอยากได้ สำหรับ Honda Civic สักคันนะเป็นของขวัญให้ตัวเองให้ลูกชงลูกชายให้แบบอะไรเนี่ยสามงสามีไฟแฟนมาที่ชาลีค่ะนะคะบอกเลยว่าเรื่องการทำสินเชื่อเราอนุมัติไวนะคะง่ายๆไม่ยุ่งยากเนาะอ่ะฝากไว้แล้วกันนะเอกสารเอกสารไม่ต้องใช้เยอะนะรู้เรื่องอ่ะขอมาที่สำหรับน้อง Honda Civic F เอ่อ F เป็นตัว Honda Civic อาร์ เอส Turbo แล้วกันนะคะเริ่มจากคันสีขาวคันสีขาวตัวนี้นะคะเอาจริงๆรถมาให้หวยยังไม่เคยดูเลยเพิ่งมาดูวันนี้วันแรกนะคะคันนี้เป็นตัวปี หกสิบ นะคะหรือว่าปี สองพันสิบเจ็ด เนาะคันนี้พี่หมวยตั้งขายราคาเพียงแค่ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะจัดเต็มฟรีดาวน์ค่างวดเดือนละ หนึ่งหมื่นสองพัน ย้ำอีกทีค่างวด หนึ่งหมื่นสองพัน นะคะออปชั่นฟังก์ชันเขาแทบไม่แต่งกันเลยเขาแต่งกันที่ขนาดเครื่องยนต์นะคะลูกค้าลองดูได้เห็นไหมล้อล้อมงล้อแม็กนะคะยางหนวดยางเส้นใหม่นี่เปลี่ยนมาให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับตัว Honda Civic นะคะที่น้องเป็นตัว ตัว อาร์ เอส นะลูกค้าลองดูด้านหลังได้คือเขาจะไม่ได้ติดเติ้ลเวิร์หรือว่าติดให้แบบเราเห็นแบบชัดๆเนาะว่าเอ้ยคันนี้ฉันขับแบบ อาร์ เอส นะลูกค้าจะดูได้เลยนะคะว่าเขาจะมีตัวเขาบอกมาเป็นตัวเครื่องใหม่ของ Toyota หรือว่าเป็นตัว i-VTEC Turbo เองเครื่อง หนึ่งจุดห้า แต่ว่าแรงไม่อืดไม่ช้าแน่นอนนะคะฝากไว้ด้วยแล้วกันเนาะอ่ะ ป่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างใน นะฮะ ว่าคันนี้เนี่ยเลขไมล์เท่าไหร่ยังไงนะ ต้องจำนะว่าแต่ละคันเนี่ยเลขไมล์เท่าไหร่เพื่อนก็ลืม คันสีเทาไมล์แสนเนาะคันสีดำไมล์เจ็ดหมื่นส่วนคันนี้นะเดี๋ยวขอลองไปดูแป๊บหนึ่งนะคะอ่ะ เอาจริงรถเพิ่งมาเราเองก็ยังจำไม่ได้ทุกคันนะเนี่ยพี่หมวยเนี่ยนะคะขนาดทำรีวิวไปเมื่อเช้ารอบหนึ่ง อ๋อตกใจหมดเลยนึกว่าไลฟ์สดตัดไปนะคะเพราะว่าไลฟ์มาสักพักแล้วนะกลัวคนดูแบบไม่ต่อเนื่องนะคะอ่ะสวัสดีทั้งสิบกว่าคนดูนะคะใครดูอยู่ตอนนี้นะ อย่าลืมช่วยกันฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจพี่หมวยด้วยนะคะ อาร์ เอส นะคะพี่หมวยบอกได้เลยอึบ คือ Civic นะคะ อาร์ เอส คันนี้เนี่ย ถ้าถามว่าความแตกต่างภายนงภายในต่างๆเนี่ยมันต่างกันไหมลูกค้าขาบอกได้เลยว่าเขาแทบไม่มีความต่างกับตัว เอฟ ซี อี แอล นะแต่ที่เขาต่างเนี่ยเขาต่างที่ขนาดเครื่องยนต์เครื่องยนต์ที่มีการเปลี่ยนนะคะจากเครื่อง หนึ่งจุดแปด เป็น หนึ่งจุดห้า แล้วก็เพิ่มขนาดแรงบิดแรงม้าขึ้นมานะคะบอกได้เลยคันนี้โอเคแน่นอนเนาะสวยนะคะใครออกไปออกห้างป้ายแดงนี่คือราคาหลักล้านเด้อ อุ้ยคันนี้ไม่แปดหมื่นโลอ่ะบ้าบอ ดูดิ ไม่แปดหมื่นหกพันโลนะคะไม่น้อยมาก ปีหกศูนย์รถวิ่งไม่เยอะเลยรถหอมอีกละหอมไหม ได้กลิ่นไหม เออวันฮะ
ใส่แมสยังได้กลิ่นเลย
เออรถหอมไม่ใช่หรอก SHALEECAR ทำความสะอาดรถดีเอออวยพนักงานตัวเองหลังบ้านก็มาจ้า นะคะสวยสวยอยู่แล้วคันนี้นะคะไม่พูดมากเนาะหน้าจงหน้าจอนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่า อาร์ เอส อ่ะเขาจะมีแบบไฟที่เป็นเป็นไฟเลี้ยวด้านข้าง หรือว่าเราไม่ปิดประตูก็ไม่รู้หรือว่าไม่ได้วิ่งอยู่นะคะเขาจะมีไฟเขาจะมีกล้องด้านข้างติดอยู่ด้านข้างๆเนาะถ้าเป็นตัว อาร์ เอส นะคะตัวนี้ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคันนี้นะคะราคาอ่าตัวตัว เอฟ ซี อ่าตัว อาร์ เอส Turbo เขาจะมีความต่างนะคะกับตัว เอฟ ซี แอล อยู่คันนี้ปี หกสิบ นะเป็นตัว อาร์ เอส Turbo พี่หมวยตั้งขายเพียง เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะจัดเต็มฟรีดาวค่างวด หนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่ะสำหรับน้องสีขาวตัวเครื่อง หนึ่งจุดห้า คันนี้ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะรถสวยกิบนะอ่ะขอเปิดดูด้านหลังนี้ไหนก็มาละนะด้านหลังเป็นยังไง อึดอัดคับแคบไหมอะไรยังไงบ้างนะคะป่ะไปดูกัน นี่ด้านหลังลูกค้าดูได้เลยนะคะ ห้าสามเจ็ดสองเชียงใหม่ป้ายสวยด้วยเซ็นเซอร์ถอยหลังเนาะอ่ะด้านหลังลูกค้าดูได้ตัวนี้ก็จะมีแผ่นถาดรองท้ายมาให้นะคะแผ่นธงแผ่นถาดรองท้ายเนาะแล้วก็ยางอะไหล่สำรองอยู่ด้านล่างนะ นี่ นี่เลยนะคะ ยางอะไหล่สำรองอยู่ด้านล่างนี้นะ หนักจังเลย เส้นยางใหม่ด้วยนะบอกก่อนยางอะไหล่สำรองใหม่ใหม่มากใหม่กิ๊บบอกเลยนะคะอ่ะลูกค้าดูดิอันนี้พี่หมวยสุ่มดูนะ สุ่มดูเนี่ย ไอตัวฝากระโปรงท้ายอ่ะแต้มสีโรงงานคือยังอยู่เดิมอยู่ครบอยู่เลยรถไม่เคยมีการเปลี่ยนแล้วซ่อมมานะคะฝากไว้แล้วกันนะสำหรับตัว อาร์ เอส นะคะเทอร์โบคันนี้เขาจะติดด้านหลังว่าเป็นตัวตัว i-VTEC Turbo เนาะอ่ะไม่ขั้นค่ะสำหรับเทอร์โบคันสุดท้ายของเรานะคะคันที่ห้า ดูจากด้านหน้าเยอะละเรามาดูด้านหลังกันบ้างดีกว่านี่นะคะสำหรับ Honda นะคะทั้งห้าคันวันนี้ลูกค้าท่านไหนนะคะที่มีประวัติการผ่อนสินเชื่อที่ดีนะมีเครดิตที่ดีลูกค้าอยากจัดเกินจัดล้นเอารถไปใช้งานเอ้ยเอาเงินไปใช้งานเอ้ยเอาถูกละเอารถไปใช้งานแล้วเอาเงินไปใช้ให้ตัวเองนี่นะคะมาเลยนะคันนี้อย่างตัว อาร์ เอส คันนี้เนี่ย ลูกค้าจัดได้ถึง แปดแสน กว่าบาท แปดแสน ต้นๆนะคะก็คือเหลือเงินกลับบ้านมัน ห้าถึงหกหมื่น บาทเลยนะลูกค้าท่านไหนที่มีความประสงค์จะทำแบบนั้นคือแจ้งเราได้นะคะจัดล้นไปเลยเนาะตัวนี้นะคะพี่เป็นต่อสวัสดีค่ะตัวนี้ก็จะเป็น Honda Civic นะคะเป็นตัว อาร์ เอส หนึ่งจุดห้า เครื่อง หนึ่งจุดห้า Turbo เนาะปี หกหนึ่ง นะคะคันนี้ปี หกหนึ่ง พี่หมวยตั้งขายเพียง เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทราคาไม่แรงแล้วนะคะจัดเต็มฟรีดาวค่างวด ห หมื่นสองพัน บาท ใส่สปอยลงสปอยเลอร์ คันนี้เนี่ยมันดูมีเสน่ห์เพราะว่าเขาใส่ชุดแต่งมานะคะอ่ะลองดูด้านหน้าสิ มาอีกแล้วยอดนิยม ยอดนิยมจริงพี่ Civic นี้บอกได้เลยว่าเอามาเท่าไหร่ก็คือลูกค้ากรีดร้อง ลูกค้าเรียกร้องนะคะคันนี้ก็เป็นรถบ้านรถเดิมเชียงใหม่เลยนะคะพอดีเจ้าของเดิมเขาเปลี่ยนใจนะคะไปซื้อรถรถอยากเปลี่ยนรถเนาะก็เลยเอาคันนี้มาให้กับที่ร้านของเรานั่นเองนะคะสำหรับ Honda Civic เอฟ ซี อาร์ เอส Turbo ตัวนี้เครื่อง หนึ่งจุดห้า นะคะ ปี หกสิบเอ็ด แท้พี่หมวยตั้งขายเพียง เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะป่ะเดี๋ยวไปดูข้างในกันค่ะ Civic ขายถูกจริงๆ ถูกเหรอพี่ ถูกไหมถามก่อน เดี๋ยวยิ่งมีส่วนลดของแถมนั่นนู่นนี่ยิ่งถูกนะ จะบอกให้เป็นต่ออืบอ่ะเดี๋ยวขอสตาร์ท คันนี้จะไม่ผิดเลขไมล์ห้าหมื่นโลอ่ะ ไม่น้อยมาก ถ้าจะไม่ผิดคันนี้เลขไมล์แค่ห้าหมื่นโลอ่ะลูกค้าลองดูไว้เลย รถบ้านเชียงใหม่ คันนี้พี่กี้ซื้อเองนะคะนางก็เลยจะรู้นี่ ห้าหมื่นสี่พันโลค่ะ สวยมาก หน้าจงหน้าจอภายในนะคะ จะเป็นเบาะหนังสีดำด้วยนะคะ ก็คือเข้ากับสีรถแล้วถือว่าโอเคมากๆนะคะสำหรับคันนี้ฝากไว้ด้วยแล้วกันเนาะอ่ะมาเดี๋ยวขออนุญาตปิดท้ายไลฟ์สดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวขอพี่เหมือนจะขออนุญาตทวนรุ่นปีราคาอีกสักรอบหนึ่งนะคะสำหรับ ห้า คันที่เป็น Honda Civic เอฟ ซี นะอ่ะเราเริ่มจากคันแรกเลยแล้วกันเนาะ นี่นะคะอ่ะฝากไว้แล้วกันเนาะตัวนี้นะคะก็จะเป็น Honda Civic เอฟ ซี น้องเป็นตัว อี แอล นะคะเครื่อง หนึ่งจุดแปด นะคันนี้ปี หกสิบพี่หมวยตั้งขายเพียง หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท จะเต็มฟรีดาวน์ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะส่วนคันที่ไลฟ์ออกมาเมื่อกี้นะคะก็จะเป็น Honda Civic เอฟ ซี อาร์ เอส Turbo นะคะน้องปี หกสิบเอ็ด แท้ไม่ ห้าหมื่น โลพี่หมวยตั้งขายเพียง เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะส่วนสีขาวคันนี้ก็จะเป็นตัว Honda Civic เอฟ ซี อี แอล Turbo เหมือนกันนะคะตัวนี้ปี หกสิบ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน นะคะอ่ะไม่คันตัวนี้สีดำนะคะจะเป็น Honda Civic เนาะ เอฟ ซี อี แอล ค่ะคันนี้ปี ห้าเก้า ปีค่อนข้างจะลึกนิดนึงเพื่อตั้งขายเพียง หก หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นะคะแล้วก็สีบรอนซ์เงินนะคะคันนี้ก็เป็นปี หกสิบ ค่ะนะตั้งขายไว้เพียงแค่ หกแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทจะเต็มฟรีดาวน์นะคะเอาไปเลยค่างวด หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เนาะโปรโมชั่นสำหรับเดือนธันวาคมนี้นะคะลูกค้าจอง หนึ่งพัน รับฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง เนาะจอง สองพัน นะคะลด สองหมื่น นะคะจอง สามพัน ลูกค้าจอง สามพัน นะคะบอกได้เลยว่าผ่อนอีกที หลังสงกรานต์เมษา นะตามนี้นะคะฝากไว้แล้วกันเนาะก็สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่อยากเข้ามาดูรถจริงนะคะมาทดลองขับปรึกษาเรื่องสินเชื่อสนใจ Civic หนึ่งในห้าของคันนี้สนใจมาได้เลยนะผมก็ยินดีค่ะปรึกษาเรื่องสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะก็ นานๆจะเจอสีบรอนซ์จริงพี่สีบรอนซ์แล้วมีเสน่ห์ด้วยนะคันนี้คือแต่งมาครบค่อนข้างมีเสน่ห์เลยนะคะอ่ะก็เดี๋ยววันนี้นะคะพี่กี้ อ่าพี่หมวยนะคะต้องขอตัวลาไปก่อนพรุ่งนี้ตอนเย็นเราพบกันใหม่นะคะจะเป็นรถคันไหนรุ่นไหนแบบไหน new in อะไรยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันวันนี้ขอตัวไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ